ก็สวัสดีครับ เมื่อวานนี้ผมพา ทำบล็อกกบยางไปแล้วเนาะจากปูนปลาสเตอร์ วานนี้ผมเทแล้วก็ทำสีกบไว้นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนแต้มสีเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่า จากการแกะวันแรก สีมันยังไม่แห้งดี เรายังสามารถเขียนเติมแต่งอะไรได้ครับ วันนี้คือเป็นการทำครั้งสุดท้ายครับ เพราะว่าอีกวันหนึ่งที่เราแห้งแล้ว มันจะแต้มสีอะไรไม่ได้นะครับ มันจะไม่รับแล้วนะ คือถ้าทำก็คือต้องทำวันนี้ครับ ผมทำบล็อกเมื่อวานเนาะ ถ้าใครดูตามคลิป บล็อกเมื่อวาน เทปูนปลาสเตอร์ แล้วผมทำไว้ก่อนไปทำงาน นี่ผมเพิ่งเลิกงานกลับมาครับ วันนี้ผมจะมาแกะเนี่ยครับ ผมทาแป้งไว้เยอะ มันก็เลยแกะง่าย ผมทำเป็นสีนี้เลยครับ ท้องขาว แล้วก็เขียว หลักๆเราก็ทำอย่างนี้ครับ เป็นอย่างนี้เนาะ ออกมา นี่ครับ มาตะเกียบ เสียบเข้าไปเลย ก็ดึงๆมา แมปจะเป็นอย่างนี้เลย ผมทำแบบนี้ไว้ เห็นกันไหม นี่ครับ เราอยากได้สีสันตรงไหนเพิ่มเติมเราเขียนเข้าไปได้เลยครับ ยางพาราที่เราผสมไว้ แต่ตรงนี้เราก็ต้องมาแต่งอันนี้ก่อน นี่ครับ เพราะว่าผมยังไม่ได้สอนวิธีการ แต้มสีหลังการแกะครั้งแรกครับ แล้วก็ทำนี้เลย นี่คือแต้มสีแล้วก็คือทิ้งไว้อีกวันหนึ่งพรุ่งนี้คือแห้งแล้ว คือเราประกอบเบ็ดไปล่าเลยนะครับ ไม่ได้มีอะไรเลยนะ ทำแบบนี้หัวมันง่ายครับ แล้วก็เนี่ยครับ ผมทำมาคือ เรารู้แล้วเนาะว่าใช้น้ำหนักเท่าไหร่ ไอ้ ความเยอะของสีนะครับ ยางพารา ในการทำว่าอยากได้ส่วนไหนหนาส่วนไหนบางเนี่ย ส่วนมากผมทำที่ผมบอกเวลาไว้นะครับ ผมว่ามันเป๊ะแล้วนะ ถ้าเราเอาตรงหัวหนาเกินไปเวลาแทงเข็มออกนะครับ มันจะยากครับ ดึงลูกหมุนออกมา หนาไปก็ไม่ดี เวลาที่ผมให้ไว้คือพอดีแล้วครับ ว่าผมทดลองมานะ นี่ครับ เสร็จละ กบตัวนี้ ตัวนี้ผมจะเขียนสีแดงเพิ่มอีกสักตรงด้านหน้ามันนี้ดีหรือเปล่ายังไม่แน่ใจ นี่ครับ ตาแดง เบ้าดำ ขีดแดง ตัวเขียว ท้องขาว สีที่เราจะเขียนนี่ผมแนะนำเขียนให้เป็นสีที่มันตัดกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างนี้ผมลืมบอกไป ยี่ห้อนากาครับ สียี่ห้อนี้มันจะมีแบบธรรมดาแล้วก็สีสะท้อนแสงนะครับ แต่ส่วนมากผมจะใช้สะท้อนแสง เพราะว่าราคามันก็ต่างกันไม่กี่บาท ก็แล้วแต่ร้านขายนะ มันจะต่างกันประมาณ15 บาทหรือเปล่าแล้วแต่ร้านครับ ตัวนี้เราก็เอานี้เสียบไว้ ตัวนี้มันยังเพิ่งออกมาครั้งแรกครับมันยังนิ่มๆอยู่นะมันยังไม่แข็ง นะครับ อยากได้สีอะไร เราก็แค่ใช้ไม้ลูกชิ้นครับ นี่ครับ เขียนไปเลย นะครับ แค่นี้ก็เสร็จละ รอสีแห้ง พรุ่งนี้ประกอบเบ็ดเล่นได้เลยครับไม่ได้มีอะไรแล้วคือจบแล้วนะ เบ็ดเสร็จแล้วครับตัวนี้ เสร็จหมดทุกอย่าง พรุ่งนี้ก็ ลาครับ อาจจะใช้บอดี้2ตัวนี้ออกลาเพราะว่าวันนี้ผมจะไปธุระครับคนพิเศษ ไปไหว้พระครับ วันนี้งด เห็นไหม ก็แต่งแต้มอะไรไปนิดๆหน่อยๆมันก็ เสมือนจริงละ แล้วก็เสียบไปเลยครับ รอแห้ง แค่นี้ ตัวเราก็ทำเหมือนกันครับ นี่ครับ ง่ายๆแต่ใช้งานได้จริงล่าได้จริง ถ้าทำบางนี้มันก็จะดีครับแต่ว่ามันจะมีวิธีการเคลือบอีกอยู่เดี๋ยววันหน้าผมจะมาสอน เคลือบให้มันหนาขึ้นเพราะว่าบางทีถ้ามันบางเนาะเราตีไป การสว่างมันจะชอบเปิดใช่ไหมล่ะมันยุบลงเงี้ยมันยุบลงเบ็ดมันก็จะไปเกาะ แต่ถ้าเราทำพอดีเนี่ยมันก็จะตีเข้าไม้รกๆจะดีกว่า ถ้ามันไม่พอดีบางทีถ้าเราตีไม้รกๆครับ มันจะชอบ ไปเกาะไปเกี่ยวกันสวะแค่นั้นเอง มันจะไม่ค่อยดีกันสวะถ้าเราบางมาก แล้วแต่คนชอบครับ ชอบหนาชอบบาง แต่ตอนที่ผมทำมาหนามันก็กัดนะ แทบจะไม่คายด้วย ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ขนาดผมใช้สายสลิงมันยังไม่เห็นมันจะ เขาเรียกว่าไง ปกติถ้าปลามันกัดแล้วถ้ามันระแวงมันจะคายเลยใช่ไหมครับ แต่นี่ขนาดผมใช้สลิงถักมันยังไม่เห็นจะนั่นเลย ก็แสดงว่ายากบยางนี้ก็ถือว่านิ่มแล้ว พอเราเปรียบเทียบเราดูมา จากการทำงานการใช้งานของมัน มองหลายด้านครับ ปลาระแวงปลาไม่ระแวง การใส่สายการทำสีอะไรประมาณนี้ ผมก็เทสมาหลายอย่างนะ ก่อนที่ผมจะมาลงคลิปให้ดูเนี่ยให้ทำในช่องครับ เรามั่นใจอะเราถึงจะมาทำลง ไม่ใช่ว่ามาทำมั่วๆนะครับ ทำแล้วไม่ได้ผลจะมาทำทำไม จะมาให้ความรู้ทำไม จริงไหมล่ะ นี่ครับ เสร็จละ ตอนนี้ก็เขียนสีแดงแล้วนะ ก็คือจบ ทิ้งแห้งๆครับ แค่นั้น แล้วก็ตาดำ ครับ เรียบร้อยแล้ว นี่คือตัวเสียบไว้รอแห้งอย่างเดียวครับ นี่ผมว่าจะไม่เคลือบนะ เพราะว่าผมว่ามันพอดีแล้วเห็นไหม ยุบพอดี กำลังนิ่มครับ เรียบร้อยแล้วครับ นี่แค่นี้นะครับ การทำ นี่ body มันเป็นมาแบบนี้แล้วครับ ตาซ้ายขวามันไม่เท่ากัน เวลาทำมาที่ผมบอกเห็นไหม มันก็จะออกมาเป๊ะเลย ไม่เหมือน มันก็จะเป็นเหมือนกันหมดเลยนะ เดี๋ยวผมเอาตัวโมมาให้ดูครับ ที่เราทำเมื่อวาน ชึบชึบ นี่ครับ เป๊ะครับ แต่แค่ทำคนละสีเฉย เห็นไหมครับตาข้างนี้มันต่ำกว่า เห็นไหม มันจะออกมาเหมือนกันเป๊ะเลย ขีดลายเส้นอะไรมันก็จะเหมือนกันหมด ไม่มีอะไรแตกต่างครับ ผมก็อาจจะประกอบพวกนี้ไปล่าพวกนี้ด้วยก็ได้ โอเคนะครับ นี่คือการทำสีเพิ่มเติมจากการแกะวันแรกครับ พรุ่งนี้รอแห้งคือเบ็ดเสร็จทุกอย่าง จะไม่สามารถทำสีได้แล้ว เพราะว่า คล้ายๆว่ายางพารามันแข็งตัวแล้วมันจะไม่รับแล้วครับ การทำอะไรต่อไปจะเป็นคนละชิ้นส่วนกันละ ถ้าทำไปมันก็หลุดครับ ไม่ติด โอเคนะครับ ฝากไว้ด้วยครับผม สวัสดีครับ